กำลังลงเกาะเลย
เออตกขา
เมื่อกี้พี่เดี่ยวว่าไงนะแมนด็อกเข้ามาแล้วเหรอ
ใช่เห็นวิ่งวิ่งผ่านหน้า จะมาตรงนี้
มีตรงไหนให้ไปไหมมีตรงไหนให้ไปไหม
มาอยู่กับพี่นี่ฟุกมาอยู่กับพี่นี่จ้ะ
ไอ้กลาง
จ้า
ไอ้กลาง
ฟุกจ้า
อะไรครับ อยากมีอะไร
พี่จะเสียงฟุก เสียงฟุกมันโคตรหื่นเลย
หน้าเจ เอมอ่ะ
แล้วไม่ไหวแล้ว
อะไรนะพี่
อยู่เฉย
นี่ไงมันอยู่นี่
เฮ้ยแต่
โอ้ย
ทางซ้าย
มันอยู่
ไปทางซ้ายดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวโดนพี่เดี๋ยวโดนแล้ว
เฮ้ยพี่เดียวโดนแล้วพี่
เดี๋ยวไปล้างไข่ให้พี่เดียว เฮ้ยไปล้างแค้น
ดี
สองตัว
รีเปอร์ทุบ รีเปอร์ทุบ
จำไหนพี่แมนด็อกอ่ะ
น็อก ซ้าย
ด้านหน้าเลยด้านหน้าด้านหน้า
ไอ้ซอมบี้แม่งเอ้ย เก๋กาชิบหาย
วิ่งมาไกลจัง
การ
เออเออ
เฮ้ยแบมโบ
ข้าวไป
มันบอกว่า
กันนะ เดี๋ยวจะไปนี่
เฮ้ยจีโนไซด์มันอยู่นี่
มีใครต้องการหมอไหม
เป็นอากาศ
ไม่นี่หมอ ไม่มีหมอไม่มีหมอเลย
ไม่ได้ถาม
เออเออ แดงกับมันแดงจีโนไซด์แม่งเดินยิงเลยว่ะ
มันตึงพี่มันตึง
ขอเม็ดนึง
พี่มันตึง
ฟุกขอเม็ดนึง
ไม่เห็น
พี่โดนมุมแล้ว
ไม่เห็น
นี่ตรงนี้
ไม่มันไม่ล็อกเป้าให้พี่เข้าใจป่ะ
เออสวย
เออเอ้ยโดนทุบแล้วทุบแล้ว
เออ นี่ไง
เอาหมอก่อนเอ้ยจบสักที
นี่แหละ
ดูดิตัวอ้วนใช่ไหม
อุ้ยเยอะจังวะ
เอ้ยพี่มีคนเอามีคนตกใจหมดใจ
เฮ้ยผมว่ามันจะถอยจากจุดนี้แล้วนะระวังด้วยจุดอื่น
กลาง
มันไม่เข้าจุดนี้แล้ว มันไม่เข้าจุดนี้แล้วเนี่ยมันจะไปเข้าจุดอื่นแล้ว
แอบมันท้อได้จุดนี้ท้อได้จุดนี้
พี่ดิ้วอย่าปาระเบิดเล่นเลย
พอมันรู้ว่าจุดนี้คนเยอะ
ใครยิงวะมีคนยิงวะ
มันอยู่ตรงไหนวะ
ตรงหนึ่งตรงหนึ่งตรงหนึ่ง
ปุ๊บมา
เฮ้ยใครยิงผมวะตรงไหนไม่รู้
จินไซอยู่ข้างนอก
รถมันแดงแดงแดงรถมันรถมัน
จินไซจินไซจินไซ
ไม่มีฮิวตรงนี้เลย
รถมันยิงรถมันยิงรถมัน
รถก่อนนะช่างมันนะ ควรช่างมันนะ
หลัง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 มา หลังหลัง
ได้รถมันอะได้รถมันอะ
โอ้โหดูมันฟันดิ
ปล่อยกูตายเลยเถอะฮัลโหลไม่มีใครมาชุบเลย
ฮะ จบแล้วพี่ยังตาย พี่ก็ตาย
เฮ้ยพี่เดียวเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ผม
ยังไม่ทันไปเกิดพี่เดียวพี่เดียว
มัน
อยู่ในมือพี่เดียวเดียวก็อยู่ในมือโจร
ไปเลยพี่เดียวผมมีไว้ไปเลยพี่เดียวผมมีไว้ เรียบร้อยมึงโดนแล้ว เรียบร้อยมึงโดนแล้ว
โดนริปเปอร์จับอีกแล้วเหรอ
ถ้าผมไม่มา
โอ้ เฮ้ยฟุกล่วงฟุกล่วง
เฮ้ยตรงกำแพงยิ้มเข้าตรงกำแพงอ่ะ อย่าชุบพี่สิงห์ไปยิงคนนึง
นี่เหรอ อันนี้เหรออันนี้เหรอ อันนี้เหรอ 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 เฮ้ยเจ้าของรถแม่งยิง
อีก้าออกจากเต็นท์อีหน่อยรีบเข้าไปนอนเลย
แย่งชิงกันอยู่สองตัวเนาะ
เจมมันรถพี่เจม
ไหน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 
เข้าไปใช่ไหม
รถมันอยู่ไหน
เนี่ยรถ10 ล้อนี่พี่10 ล้อนี่พี่
จะลุก
ที่ขับออกมาอีเจไปอยู่
เจมไม่เห็นได้ไงเจมไม่เห็นได้ไง
เฮ้ยชิบหายแล้วข้างในโดน
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งโอ้ยข้างหลังโอ้ยข้างหลังฮะ
อุ้ยโดน
ตะบงตะบงตะบงมานี่ตะบงมานี่
ข้างในโดนข้างในก็มีข้างในก็มี
เปา เปาเปา สวย
มันจะเอาจุดซ้ายได้ป่ะพี่
ได้มีคนจุดซ้ายมีคนเข้าไปแล้วคนเข้าไปแล้ว ฝั่งมันนะเข้าไปแล้ว
ไม่ไอ้ดอกมันยังไม่ได้
ก็กองกองโก้กองโก้
เฮ้ยมันมีอิสระด้วยนี่
เอ้ยโดนยิงกัน
ยูนิคอร์นนี่หว่า ไอ้เหี้ยโดนระเบิด
แตกแล้วนะแตกแล้วนะ
รถใครวะ
เหี้ยกระสุนจะหมด จุดเด้อจุดเด้อจุดเด้อ จุดนะเพื่อน
เออนางแย้มมาพี่
เฮ้ยแล้วใครขี่มอเตอร์ไซค์มางี้วะ
นางแย้ม
แดงยืนกันเลยเหรอแดง แดงนั่งแอบนั่งแอบแดง
โอ้ยมันยิงผม
ใช่เข้าจุดเข้าจุด
ไปเข้าจุดเดิมแล้วไปเข้าจุดเดิมไปเข้าจุดเดิม
ไปคนไปคน
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้โดนตรงนี้โดน
แล้วยูนิคอร์นยูนิคอร์นแล้วยูนิคอร์นยูนิคอร์น เอ๊ะ
เฮ้ยแมดด็อกมันได้จุดไหนวะ
ตรงกลาง
ซีกลางกลางกลางแม่ด็อกแม่กลาง
เฮ้ยยิงบอลที
แมดด็อกคนน้อยอ่ะเอ๊ะกลางคนน้อย
เฮ้ยนี่มันอยู่ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ย
ปักหน้า3,000ซิลเวอร์ทองซิลเวอร์
สิบทองเฮ้ยสีแดงไม่โดนเฮ้ยสีแดง ตรงมิสิงอะตรงมิสิง
อุ้ยโดนใครเคาะวะโคตรแรงเลย สบงเหรอ
ยูนิคอร์นพี่ยูนิคอร์นยูนิคอร์นพี่ยูนิคอร์น
เจมนางแย้มผม
มันแยมส้มมันแยมส้ม
เก็บของ
พี่ยิงเลยสินะ
ไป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 จุดนั้นไปจุดนั้น
ไม่ต่อยเฉยเลย
แดงแดงอยู่ไหน แดงโดนอะไร
ผมลืมควักปืน
จบแล้ว
มาเทนชิโร่เหรอ
ไปกดต่อยเฉยเลย
มาเทนชิโร่
โอ้พี่สิงห์เหาะเหินพี่สิงห์เหาะเหิน
เฮ้ยเฮียจะตายจะตาย อุ้ยโดนใครยิงเลย
มึงเอาพิมพ์เขียวไหม
ลูกปองเขาไปอยู่ตรงไหนเขาไปอยู่ตรงไหน
ฟ้า น้องฟ้าฟ้าด้าช่วยไม่ได้อันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
เออสวยน้อง
โอ้ตรงกลางไม่เบี้ยวเลยกลางไม่เบี้ยวเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยังยิงโดนอีก ริปเปอร์มันมาตุ้มซ้ำอีก จบแล้ว
ที่ยิงที่โอ้
ไปเก็บจุดเรา
เก็บก่อน
เฮ้ยวันนี้ได้กำไรได้รถมัน2 คัน
บ้านใครไปอยู่บ้านใครไปอยู่บ้านใครไปอยู่
โอ้
เอ้ยก็ยิงรถไอ้ชี้นี่ เจมส์รถผมขึ้นฟันแล้วพี่โอ้โหพังแล้ว
โอ้โหตรงกลางเยอะเลยโอ้โหกลางเยอะเลย
แมดด็อกอ่ะ
เออพี่ไม่ต้อง โอ้รถคันปวดผมพังแล้วพี่
ถึงเวลาที่น้องต้องซ่อมแล้วแหละแดง
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปแต่ไม่เอารถไปหรอกวิ่งไปดู
เอ๊ะขับมาเยอะ
ล้างแค้นมันพี่
เยอะขับมา
ฮะ
แต่ผมไม่อยู่ดูแล้วขี้เกียจแล้ว